9 เรื่องที่ต้องรู้ถ้าอยากสอบเข้าม.1 โรงเรียนจุฬาภรณ์ 1. โรงเรียนจุฬาภรณ์เป็นโรงเรียนลักษณะแบบประจำระดับชั้นมัธยม และมีทุนการศึกษาทั้งเรื่องเรียนและค่าใช้จ่ายในการเป็นอยู่ 2. เดิมโรงเรียนเครือจุฬาภรณ์มีเพียง 12 แห่งทั่วประเทศ แต่ปีนี้เปิดเพิ่มอีก 6 แห่งรวมเป็นทั้งหมด 18 แห่ง 3. มีการสอบคัดเลือกทั้งหมด 2 รอบ ก็คือรอบที่ 1 จะสอบเดือนพฤศจิกายน และรอบที่ 2 สอบเดือนมกราคม 4. มีสอบ 2 วิชาก็คือคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ 5. การสอบคัดเลือกรอบแรกจะคัด 300 คนสำหรับ 12 โรงเรียนเดิม และอีก 100 คนสำหรับ 6 โรงเรียนใหม่ 6. การสอบเมื่อก่อนรอบแรกจะคัดด้วยข้อสอบสนามสสวท แต่ปัจจุบันเครือจุฬาภรณ์ออกข้อสอบเองไม่ได้ผ่านสสวทแล้ว 7. เกณฑ์การพิจารณาจะดูจากคะแนนค่า T ซึ่งจะใช้สัดส่วนวิชาคณิตศาสตร์ต่อวิทยาศาสตร์เป็นอัตราส่วน 60 ต่อ 40 ข้อที่ 8 สำหรับการสอบคัดเลือกรอบที่ 2 12 แห่งเดิมจะรับจากรอบแรก 300 คน คัดเหลือ 96 คน และอีก 6 แห่งใหม่จะคัดจาก 100 คนเหลือเพียง 24 คนเท่านั้น ข้อที่ 9 การสอบรอบที่ 2 ข้อสอบจำนวนไม่เยอะ แต่เน้นแสดงวิธีทำแสดงวิธีคิดโดยละเอียด วันนี้ก็เป็นความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับการสอบจุฬาภรณ์จริงๆแล้วสนามสอบไหนก็ไม่ยากถ้าเราเตรียมพร้อมก่อน ใครอยากตะลุยโจทย์ไปด้วยกันทักแชทมาที่ Together นะคะ